ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ไว้ไว้นายตัวร้ายที่รักตอนที่ เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด ตอนที่ เจ็ดสิบหก การเข้าใกล้ที่แสนงุ่มง่าม ทุกๆห้องกลับไปยังตำแหน่งเดิมของตัวเองเพื่อทำการฝึกต่อ เพื่อนๆห้องสามเหมือนกับว่าเริ่มจะรู้จักชุยหังใหม่ไม่มีผิดเอาแต่ใช้สายตาในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนมองมาที่เขา แม้แต่เพื่อนรูมเมทห้องเขาก็กำลังพูดคุยกันเหลาอู่ซ่อนเร้นปกปิดเอาไว้สมิดชิดเลยดูไม่ออกเลยสักนิด จริงด้วยแซงเก่งจริงๆเลย ก็นึกว่าเขาร้องเพลงไม่ได้ซะอีก ชุยหังก็ไม่ได้พูดอะไรที่จริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะแซงทำเพียงแต่ก่อนหน้านี้เขาไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงแบบนี้ หลังจากเมื่อครู่ร้องเพลงไปเพลงหนึ่งแล้วชุยหังเหมือนจะผ่อนคลายลงมากแล้วอย่างน้อยเรื่องที่เมื่อก่อนไม่กล้าทำตอนนี้ก็ได้ทำมันแล้วตัวเองกล้าที่จะร้องเพลงต่อหน้าคนจำนวนมากขนาดนี้แล้วยังจะมีอะไรที่ตัวเองจะไม่สามารถเผชิญหน้ากับมันได้อีก เขามองไปทางที่หลูจื้อยืนอยู่ดูเหมือนหลูจื้อจะไม่ค่อยเหมือนกับเมื่อครู่นี้สักเท่าไหร่นักเขาไม่ได้จงใจเบือนสายตามองไปทางอื่นอีกแล้ว เพียงแต่เมื่อเขาทั้งสองคนเผลอมาสบสายตากันเข้าเมื่อไหร่ชุยหังมักจะรู้สึกเก้อเขิน เพราะไม่ว่ายังไงเรื่องเมื่อคืนวันนี้มันก็เคยเกิดขึ้นแล้วจริงๆนายก็ร้องเพลงเพราะดีนี่ร้องบ่อย ไม่รู้ว่าหลูจื้อเดินมาหยุดตรงหน้าของชุยหังอีกครั้งตั้งแต่เมื่อไหร่เล่นเอาชุยหังตกอกตกใจหมด ไม่ค่อยได้ร้องร้องมั่วชุยหังพูดตอบ อ้อใช้ได้พอหลูจื้อพูดจบก็เดินแยกตัวออกไป ชุยหังถูกท่าทีของเขาทำเอาปลายประหังจดลายไปหมดเดิมทีคิดว่าเขาคงไม่มีทางมาสนใจอะไรชุยหังอีกแล้วคิดไม่ถึงว่าแค่เพราะเพลงเพลงเดียวก็ทำให้เขาเริ่มจะกลับมาเข้าใกล้ชุยหังอีกแล้วแต่วิธีการมันดูงุ่มง่ามมากไปหน่อย เขาควรจะกลัวชุยหังสิในเมื่อสิ่งที่ชุยหังพูดไปและสิ่งที่ทำลงไปเมื่อวันมันควรจะทำให้ภายในใจของเขารู้สึกหวาดกลัวสิ แต่เขารู้สึกแปลกใจนิดหน่อยว่าทำไมเหล่าครูฝึกพวกนั้นถึงเอาแต่เรียกเขาว่าอาซออยู่ได้ดูท่าทางของพวกเขาก็ไม่เหมือนพวกที่จะยุยงให้ผู้ชายสองคนได้กันสักหน่อย แน่นอนว่านี่ก็เป็นเพียงการคาดเดาของตัวเขาเองเท่านั้น อีกอย่างในตัวหลูจื้อก็ไม่มีอะไรที่ทำให้ตัวเขามองเห็นไอที่แลดูมีแนวโน้มว่าจะเอ็นเอียงมาทางวงการนี้เลยสักนิด บางทีอาจเป็นเพราะความพิเศษแบบนี้ถึงทำให้ตัวเขารู้สึกว่าถูกดึงดูดก็ได้ หลังจากนั้นหลูจื้อก็เหมือนตั้งใจจะเดินเฉียดมาทางข้างตัวของชุยหังอีกสองสามครั้งชุยหังก็รู้สึกได้ว่าเขามีบางอย่างที่อยากจะพูดกับตนแต่ว่าเพราะตนไม่ได้หันไปมองเขาดังนั้นหลูจื้อจึงได้แค่ปลีกตัวเดินจากไปอย่างอึดอัดใจ หลูจื้อที่เป็นแบบนี้ยิ่งทำให้ชุยหังรู้สึกสงสัยมากขึ้นไปอีกว่าเขาไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดบ้างหรอ แน่นอนว่าเขาไม่มีทางที่จะถามออกไปตรงๆว่านายไม่รู้สึกว่าฉันน่ารังเกียจหรออะไรแบบนั้นเขาทำเรื่องโง่เง่าแบบนั้นออกมาไม่ได้จริงๆตลอดจนกระทั่งการฝึกของวันจะสิ้นสุดหลูจื้อเดินผ่านข้างกายของชุยหังไปแล้วกว่าสิบรอบ แต่ทว่าเป็นเพราะทุกครั้งชุยหังต่างก็ไม่กล้ามองเขา ดังนั้นเขาถึงได้เดินเดินแยกตัวออกไป มีหลายครั้งที่หลูจื้นยื่นมือออกมาเหมือนอยากจะผลักชุยหังสักหน่อยเหมือนที่ทำไปเมื่อวานนี้แต่หลังจากที่ชุยหังออกแรงเกรงขาเรียบร้อยเขาก็ชักมือกลับไปเสียอย่างนั้น ชุยหังรู้สึกอึดอัดใจมากนี่หลูจื้อกำลังฝึกซ้อมการแสดงอะไรอยู่หรอ เมื่อวานเขาก็ถูกชุยหังเล่นเสียจนสับสนมึนงงขนาดนั้น ยังไม่เชื่ออีกหรอว่าชุยหังเป็นเกย์ทำไมตอนนี้ถึงเริ่มมาเข้าใกล้งุ่มง่ามกับตนอีกแล้วล่ะ นึกย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้วันที่ชุยหังอารมณ์ไม่ค่อยดีแต่เขาก็ยังเรียกให้ชุยหังออกไปเดินตากฝนจนถึงทะเลสาบประดิษฐ์ใกล้ประตูสามอยู่ตั้งนานสองนานเขาเดาว่ามันคงยังเป็นความคิดอยากดูแลรับผิดชอบของหลูจื้ออีกเหมือนเดิม เพราะเขาเพิ่งจะมาเป็นครูฝึกครั้งแรกและเขาอยากจะดูแลทุกๆคนเป็นอย่างดี เพียงแต่เขาคงจะนึกไม่ถึงว่าการเป็นครูฝึกครั้งแรกต้องมาเจอคนแบบชุยหังเข้าไม่กล้ายอมรับและในขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้ชุยหังรู้สึกว่าเขาดูถูกตน ดังนั้นถึงได้คิดหาวิธีการที่จะทำให้ชุยหังรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามชุยหังแต่อย่างใด ในเมื่อฐานะทางสังคมไม่เหมือนกันรสนิยมเพศตรงข้ามก็แตกต่างกันเชื่อว่าหลูจื้อคงจะไม่มีทางเอาชนะสิ่งกีดขวางภายในใจของตัวเองไปได้ง่ายๆแน่นอน เขาจิตใจดีแต่มันก็แค่นั้น ช่องMa Fang Si ตอนที่เจ็ดสิบเจ็ดนายมองฉันได้หรือเปล่า ตอนเดินไปกินข้าวที่โรงอาหารพวกเพื่อนๆทุกคนต่างก็มาเดินรายล้อมอยู่รอบข้างชุยหัง ชุยหังรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานับว่าใช้ได้แต่เมื่อก่อนมีแค่พวกเพื่อนรูมเมทเท่านั้นที่ชอบมาอยู่ด้วยกัน เหลียงจื้อเอ่ยขึ้นชุยหัง นายร้องเพลงเพราะมากเลย ชุยหังเข้าใจในทันทีที่แท้ก็เป็นเพราะเพลงเพลงรักทะเลตะวันตกเพลงนั้นนี่เอง ไม่หรอก นายอย่าชมฉันเลย อีกเดี๋ยวฉันก็ได้หลงตัวเองจนก้าวไม่ออกเอาง่ายๆกันพอดีชุยหังพูด ไม่เป็นไร นายเชิญหลงตัวเองได้ตามใจเลย ในเมื่อนายมีทุนตรงนี้อยู่แล้วหลังเปิดเทอมนายก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มสมาคมศิลปะเลยสิเหลียงจื้อพูด ชุยหังถามกลับกลุ่มสมาคมศิลปะอะไร นายโง่หรือเปล่าเนี่ยในมหาลัยจะมีกลุ่มสมาคมต่างๆนายไม่รู้หรออย่างกลุ่มศิลปะก็จะเกี่ยวกับการแสดงต่างๆทุกครั้งที่ได้ออกแสดงจะมีคะแนนการเรียนบวกเพิ่มให้ด้วยคะแนนทุกคะแนนต่างก็สำคัญมากเลยนะลูกพี่เหลียงจื้อพูด ชุยหังพูดต่อฉันไม่เคยเรียนมหาลัยสักหน่อยฉันไม่รู้ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ ในนี้มีใครบ้างที่ไม่ได้เข้าเรียนมหาลัยครั้งแรกก่อนนายจะมาที่นี่ไม่ได้ไปหาแอบถามใครมาบ้างเลยหรือไงเหลียงจื้อถาม ชุยหังทำหน้าไม่รู้อิโหนอิเหน่พลางพูด ไม่รู้จะไปถามใครน่าสิ ในหมู่บ้านพวกเราก็มีแค่ฉันคนเดียวที่สอบเข้ามหาลัย พูดจริงป่ะเนี่ยหมู่บ้านนายใหญ่แค่ไหนอะโจเฉวียนก็เริ่มสนใจขึ้นมาแล้ว เขาไม่ได้ไม่ดีใจที่สุดท้ายแล้วชุยหังแย่งบทบาทตัวเด่นไปจากเขาดูแล้วเขาก็เป็นคนใจกว้างมากทีเดียว ชุยหังพูดตอบทั้งหมดก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ครัวเรือนได้ ใหญ่ไม่เท่ากองทัพหนึ่งของพวกเราเลยด้วยซ้ำไม่น่าล่ะ แต่นายสอบติดมหาลัยคราวนี้แถวหมู่บ้านของนายคงจะครึกครื้นน่าดูเลยใช่ไหม ชุยหังนึกย้อนกลับไปถึงภาพที่คนในหมู่บ้านของเขามาส่งตัวเองภาพนั้นพลางเอ่ยขึ้นก็พอสมควรนะ ในเมื่อต่างก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไง ถ้าอย่างนั้นนายฝึกร้องเพลงที่ไหน ถังเฉิงถาม ชุยหังพูดตอบไม่มีหรอก ก็หึมหำมั่วๆไปเอง หึมหำมั่วๆยังสามารถหึมหำออกมาซะฮือฮาได้ขนาดนี้เก่งเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าเราสองคนไปทดสอบเข้ากลุ่มศิลปะด้วยกันเป็นไงโจเฉวียนว่า ชุยหังคิดก่อนจะพูดตอบถ้าได้คะแนนเพิ่มจริงๆก็ลองไปดู คะแนนเรียนมีผลเชื่อมต่อกับทุนการศึกษาแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคะแนน เมื่อกลับมาถึงหอพักชุยหังก็ได้รับข้อความจากชยาวี่ชิว เมื่อคืนวานนี้ออกไปดื่มเหล้า ชุยหังตกใจแต่สักพักเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานนี้ตัวเองเคยถามชยาอวีชิวไปว่าที่ไหนสามารถดื่มเหล้าได้บ้างที่จริงเขาจะเดาออกมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อืมชุยหังตอบอย่างไม่ปิดบัง ในเมื่อพวกเขาไม่ได้อยู่คณะเดียวกันต่อให้อยู่คณะเดียวกันชยาอวีชิวก็ไม่มีทางเอาเรื่องนี้ของเขาไปบอกกับอาจารย์แน่นอน ทำไมหรออารมณ์ไม่ดีชยาอวีชิวตอบข้อความกลับอย่างรวดเร็ว ชุยหังคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะตอบกลับเขาไปอีกหนึ่งข้อความเพราะอกหักนายเชื่อไหม ฉันเชื่อสิก่อนหน้านี้ฉันก็รู้สึกได้ว่านายเหมือนจะถูกใครเขาทิ้งมาแต่นายก็ยังไม่ยอมรับไม่ใช่แค่คู่รักวัยมัธยมหรอกนะมหาลัยก็เหมือนกันหลังจากเรียนจบถ้าไม่ได้ทำงานอยู่ที่เดียวกันมันก็ง่ายที่จะเลิกกันชยาอวีชิวกลับไม่รู้สึกแปลกใจอะไรเลย ที่จริงถึงพวกเขาเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานก็จริง แต่ความรู้สึกที่ชยาอวีชิวให้เขามันคือความยึดมั่นในความเป็นธรรมตรงไปตรงมาและไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้สมองของชุยหังเหมือนบ้าไปแล้วไม่มีผิดเขากดส่งข้อความหนึ่งกลับไปว่าถ้าฉันบอกนายว่าคนคนนั้นเป็นผู้ชายล่ะ แต่เมื่อกดส่งข้อความนี้ออกไปแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จึงรีบกู้ข้อความกลับทันที เขากำลังคิดว่าชยาอวีชิวคงจะไม่ทันได้อ่านวีแชทเร็วขนาดนั้นหรอก ด้านชยาอวีชิวไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอยู่นานชุยหังดีใจมากดูเหมือนว่าเขาคงยังไม่ทันได้เห็นข้อความจริงๆไม่อย่างนั้นต้องถามกลับมาแน่นอนว่าที่ตัวเขาดึงข้อความกลับเมื่อครู่คืออะไร ตอนนี้เขายังพอมีเวลาที่จะคิดคำอธิบายเรื่องที่ตัวเองเพิ่งจะดึงข้อความกลับเมื่อครู่นี้ อันที่จริงมันง่ายนิดเดียวก็แค่บอกว่าเมื่อกี้เขากดส่งผิดก็เรียบร้อยแล้ว ขณะที่เขากำลังพิมพ์ข้อความอยู่นั้นทางชยาวีชิวก็ส่งข้อความหนึ่งตอบกลับมา ถ้าเลิกแล้วนายมองฉันได้หรือเปล่า